พบกับช่อง TK and น้องนิวเยียร์กันอีกแล้ว วันนี้ไม่ได้มาปลูกต้นไม้ไม่ได้มารีวิวอะไร แต่ว่าวันนี้มาทำความรู้จักกับน้องนิวเยียร์ทำความรู้จักกับน้องนิวเยียร์เป็นแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์ผสมกับเปอร์เซียนะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้เลย แต่ว่าเขาดูหน้าตาไม่เหมือนพันธุ์ผสมเลย นี่น่ารักมาก เขามาอยู่ตั้งแต่เขาอายุ 2 เดือนนะครับ ตอนนี้เขาก็อายุ3 เดือนแล้ว นี่3 เดือนแล้ว เอ้ยไม่ใช่สิ เขามาอยู่ตั้งแต่อายุตอนประมาณเดือนครึ่งครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้เขา3 เดือนแล้ว น้องเป็นแมวที่เรียบร้อยมาก ไม่ดื้อไม่ซนเลยจริงหรือเปล่า <laughs> ไม่ดื้อไม่ซนเลยจริงหรือเปล่า นี่ น่ารัก นี่ น้องนิวเยียร์นะครับ เขาก็จะเป็นแมวที่ร่าเริง แล้วก็ไม่ซึม ใช่ไม่ซึม เพราะว่าเขาไม่ได้ป่วย <laughs> ใช่เขาก็ร่าเริงดี แล้วก็ชอบกินขนมแมวเลียด้วย ส่วนอาหารที่น้องนิวเยียร์กินอยู่นะครับ ก็จะเป็นเพียวลิน่าวันสูตรคิทเทนนะครับ กับผสมกับเนโกะ ใช่ ผสมกับอาหารเปียกเนโกะ แล้วก็เม็ดอาหารเม็ดเนโกะนะครับ ก็คือเขาจะไม่ยอมกินอาหารเปียก ยังไม่ยอม ถ้าเกิดให้เขากินอาหารเม็ดเพียวๆครับ เขาจะร้อง แล้วก็ไม่ยอมกิน แต่ถ้าเกิดใส่ไว้อะ แล้วก็ให้เอาไว้นานๆ เขาถึงจะมากิน เขาจะไม่ยอมกินเลย เขาจะเป็นอาหารเม็ดอะ แต่เขาก็กินหมดนะ แต่ส่วนใหญ่จะให้เป็นอาหารเม็ดผสมอาหารเปียกนะครับ แล้วเขาก็เป็นแมวที่ก็สะอาด ใช่เป็นเขาขุดทรายเป็นตั้งแต่ตอนอายุเดือนหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเหมือนเจ้าของเก่าเขาฝึกมา แล้วก็น้องนิวเยียร์ได้มาจากเพื่อนของพ่อนะครับ ก็คือมันได้มาฟรี ใช่ ได้มาฟรี เดี๋ยวขึ้นภาพตัวพ่อให้ดูนะคะ นี่ตัวพ่อ นี่ นั่นแหละตัวพ่ออันนี้คือตัวพ่อ นี่ ตัวพ่อเขาจะเป็นสีขาวแต่ว่าไม่มีภาพของตัวแม่นะครับแม่เขาเป็นสีอย่างน้องนิวเยียร์นี่แหละแล้วก็ลืมบอกไปว่า พ่อกับแม่เขาอ่ะเป็นพันธุ์ผสมทั้งคู่นะครับแล้วก็ผสมกันแล้วก็กลายเป็นน้องนิวเยียร์นี้ คือไม่ใช่พันธุ์แท้ ใช่เขาเป็นพันธุ์ผสม แล้วก็ น้องนิวเยียร์นี่เป็นน้องคนสุดท้องเป็นลูกตัวสุดท้ายที่ออกมาเลยก็คือ ออกมา7ตัว ตายไป3ตัวเดี๋ยวขึ้นภาพตอน น้องนิวเยียร์ยังเป็นเด็กอยู่นะครับแล้วก็มีรูปภาพของ เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆของนิวเยียร์ด้วย ไปดูกันเลย นี่แหละครับคือ ตอนที่เขายังเด็กอยู่น่ารักใช่ไหมน่ารักมากๆเลยงั้นก็ ขอ ยังสิลืมบอกอย่างหนึ่ง <laughs> ก็คือน้องนิวเยียร์เกิดวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ แค่นี้แล้วจบได้แล้ว <laughs> โอเคงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย จบคลิปจริงๆแล้วนะ